ซะเองเลยลูกไม่ต้องรอใครซะเอง ไม่ต้องรอไม่ต้องรอรออะไร ซะเองไม่ต้องรออะไร อย่ามัวแต่ต้องจิตสิ
Đừng ám ảnh ở chỗ tâm.
เออต้องทิ้งตัวทิ้งออกไปอี
Cần phải bỏ cái bỏ ra tiếp.
ก ถ้ามัวแต่ต้องจิตก็ต้องกรรมมโนกรรมอย่างนี้แหละลูก
Nếu mà cứ mải mê ở chỗ tâm thì cứ ở chỗ nghiệp.
ทิ้งตัวทิ้งออก
Bỏ cái bỏ ra.
ออกจากตัวทิ้งไม่ทิ้ง
Ra khỏi cái bỏ cái không bỏ.
ทิ้งตัวทิ้งออกไปส
Bỏ cái bỏ ra đi.
ิ ออกจากตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Ra khỏi cái bỏ cái không bỏ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไปสิทุกอย่าง
Không cả không cả không không ra luôn đi mọi thứ.
ลูก ออกจากไม่ออกจากไม่ไม่
Ra khỏi không, ra khỏi không không.
อืม ให้มันหมดตัวหมดบาน
Hãy để nó hết nụ hết nở.
นอกเหนือตัวนอกเหนือ บาน
Vượt ngoài nụ, vượt ngoài nở.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไปสิ ออกไปสิ
Không cả không cả không không ra đi, ra đi.
นั่นแหละออกจากไม่ออกจากไม่ไม่
Ra khỏi không, ra khỏi không không.
แล้วก็พร้อมกันด้วยทุกอย่าง ลูก
Và rồi cũng đồng thời luôn mọi thứ.
ถ้ามันไม่พร้อมกันทุกอย่างก็แสดงว่ามันเอาอะไรอยู่
Nó nếu nó không đồng thời mọi thứ, nó cho thấy rằng nó đang còn lấy cái gì, nó vẫn còn cụ thể, cụ thể trong cái gì
เออมันเฉพาะ อยู่เฉพาะ นอกเฉพาะ ในเฉพาะ อะไรอยู่ มันกำลังเฉพาะอะไร อยู่มันก็
nó vẫn đang còn cụ thể
เลยไม่พร้อมกัน
như thế mà nó mới không đồng.
ถ้าพร้อมกันเนี่ยมันหมดตัวหลงเฉพาะ
Còn mà đồng thời thì nó sẽ hết cái ảo tưởng dính mắc.
จะล้างนิสัย อุปทานนิสัย
Nó sẽ rửa đi cái thói quen,
มันจะล้างอุปทาน นิสัยให้
thói quen ảo tưởng dính mắc, nó sẽ rửa thói quen ảo tưởng dính mắc ra.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไปเลย ลูกทุกอย่าง
Không cả không cả không không ra luôn mọi thứ.
ออกจากไม่ไม่ไม่
Ra khỏi không không không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไป
Không cả không cả không không thoát ra.
ออกจากไม่ไม่ไม่
Ra khỏi không không không.
ออกไปแล้ว
Có ra không?
ก็ออกสิเออ มันไปแค่อะไรอยู่ก็แสดงว่ามันค้างอยู่แค่นั้นอยู่
Nó cho rằng là vẫn đang còn mắc ở chỗ đó.
ออกไหมเล่า
Có ra không?
เออไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไป ไหม
Không cả không cả không không có thoát ra không?
ออกจากไม่ไม่ไม่ไหมลูก
Có thoát ra khỏi không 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 không?
นั่นแหละสิ่งที่ไม่มี ขอบเขต ไง
Đấy là thứ mà không có giới hạn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Vô tận vô biên.
ถ้ามันแค่นี้แค่ นั้นก็แสดงว่ามันมีประมาณอยู่
Nếu mà nó giới hạn này giới hạn nọ thì nó vẫn còn có giới hạn.
อะไรอ่ะ ถ้า ไปมีประมาณก็ว่าอุปทานนั่น
Là như nào?
แหละลูกไอ้ความยึดติดนั่นแหละ
Cái gì là giới hạn? Nó chính là ảo tưởng dính mắc, nó là sự dính mắc giới hạn này giới hạn nọ.
แค่ นี้แค่นั้นมัวแต่แค่ยิ่งแค่ก็ยิ่งคา
Càng giới hạn thì càng mắc kẹt.
แค่ อะไรเมื่อคาอยู่ตรงแค่แหละ
Giới hạn ở cái gì thì mắc kẹt ở cái chỗ giới hạn.
แค่ ดูก็คาอยู่ตัวดูแค่รู้ก็คา อยู่ตัวรู้
Giới hạn ở cái nhìn thì mắc kẹt ở cái nhìn, giới hạn ở cái biết thì giới hạn ở cái biết, giới hạn ở cái nghĩ,
แค่ นึกก็คาอยู่ ตัวนึกแค่ คิดก็คาอยู่ตัว คิด แค่จิตก็ คาอยู่ตรงจิต
giới hạn ở nghĩ thì giới hạn
แค่นอก ก็คานอกแค่ในก็คาใน
Mắc kẹt ở cái Giới hạn ở tâm thì mắc kẹt ở tâm, giới hạn trong thì mắc kẹt ở trong, giới hạn ngoài thì mắc kẹt ở ngoài.
จะแค่ไหมก็ ยังคาไหม เลยลูก ไอ้ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมเนี่ยออกไป สิ
Đặt không đặt không không hãy thoát ra luôn đi.
ออก จากไหมไม่ไหมด้วย
Ra ngoài không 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 nữa.
ออกจากไหมไม่ไหมด้วย
Ra ngoài không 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 nữa.
ออกจากไหมไม่ไหมซะด้วย
Ra ngoài không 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 nữa.
ออกไปสิลูกทิ้งตัว ทิ้งออกไปสิ
Ra đi con. Bỏ cái bỏ ra đi.
ไม่มีขอบเขตส
Không có giới hạn luôn đi.
ิ ทิ้งตัวทิ้งออกไปสิ
Bỏ cái bỏ ra luôn đi.
ออกจากตัวทิ้งออกจากตัวไม่ทิ้งสิ
Ra khỏi cái bỏ, ra khỏi cái không bỏ đi.
ช่วยไปแล้ว มาพูดให้ฟังก็ไม่จำแล้วว่าไปทำอะไรไว้บ้าง
ครับ
ไปเสียสละไว้อะไรไว้ที่ไหนบ้างถ้าไม่มาพูดให้ฟังนี่ก็ไม่จำแล้ว
ตั้งหลายกองทุนตั้งหลายอันหลาย
กองทงกองทุนนั่นนี่ถ้ามาบอกให้ฟังก็ไม่จำแล้ว มาแล้วแล้วไปตั้งนานแล้ว
ครับ ไม่ใช่เพิ่งทำทำมาตลอด ไม่รู้อะไรเป็นหลายๆอย่างมากเลย
นั่นแหละ นั่นแหละของจริง
หลายสิ่งหลายอย่างเต็มไปหมด
เป็นประมาณนั้น ถ้าไม่มาอยากรู้ไม่มาอยากเห็นด้วยนี่ก็ไม่รื้อฟื้นไม่ขุดคุยขึ้นมา
ครับครับ
ยายมา
ครับ
บอกกล่าวกันแต่ประการอะไรมันก็แล้วไปหมดแล้ว นี่นั่นโน่น แม้แต่ปัจจุบันก็แล้วแล้วไปกับปัจจุบันตลอด ทุกวี่ทุกวัน ไม่มีใครที่จะมาอยู่มาอยู่เอาอยู่ได้หรอกความเป็นจริง เพียงแต่บางครั้งมันก็ไม่ตรัสรู้เท่านั้นเองคิดว่า มันแล้วแล้วไปให้ตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วการอยู่ที่จะเอาการอยู่ไม่ได้ เพียงแต่ว่าบางครั้งไม่ตรัสรู้ก็คิดว่าเอออย่างเนี้ยอยู่เอาอยู่อยู่ยึดอยู่
มันหมดจดไปทุกเวลาอยู่แล้ว
สะท้อนเข้าไป ผู้มีปัญญาน้อยผู้มีปัญญามากมากฟังแล้วก็ตรัสรู้ตามได้หมด
ใช่ครับ
ความเป็นจริงพวกนี้พอกล่าวขึ้นมาแล้วต่อให้คนมีปัญญาน้อยปัญญามากอะไรเนี่ย มันเป็นความจริงที่มันไม่แบ่งแยก
ใช่
ความจริงที่เป็นสากลความจริงที่มัน เป็นสากลกับทุกหมู่ทุกเหล่า
อืม
มันไม่ได้แบ่งแยกใครว่า พวกปัญญาน้อยอยากเข้าใจนะ พวกปัญญามากเข้าใจ ไม่ใช่ มันไม่ได้มีเส้นแบ่งมันไม่มีมันไม่มี อะไรความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงสากล คนระดับไหนฟังก็ตามนั้นเอง
ครับ
แล้วดีสิ มันทำให้ปรับ ทัศนคติของคนทุกระดับนี้มันเป็นทัศนคติที่ balance กันหมดเหมือนกันหมด
ครับ
ความเป็นจริงกันเดียวกัน หมดแล้วแล้วไป ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง มันจะมันจะฟังแล้วมันจะปรับที่ทิฏฐิ ปรับความเหลื่อมล้ำปรับความแตกต่างทางทิฏฐิทางทัศนคติให้ทุกหมู่ทุกเหล่า สร้างความเสถียรทางความ balance ให้ระบบทิฏฐิ ปรับให้หมด นี่ตอนนี้พูดบ่อยๆกล่าวกันบ่อยๆมีผลทันที คนเราอยู่ด้วยทิฏฐินำร่องการเป็นการอยู่ด้วยอยู่ด้วยความคิดความเห็นความหมายนำร่องการเป็นการอยู่ทุกวี่ทุกวัน มีความคิดความเห็นความหมายอะไรก็ตามที่ที่อุปทานมันตอกย้ำลงไปเยอะ มันสุดโต่ง ไปในเรื่องนั้นๆ เหมือนกับมันไม่แล้วแล้วไปใช้แล้วไม่แล้วไป ปโลกแล้วไม่แล้วแล้วไป มันก็จะทำให้เกิดทุกกิริยาขึ้นมันก็ทุกกิริยากันทั้งนั้นแหละทางทิฏฐิทางความคิดความเห็นความหมาย เราก็ไปสรุปล้างให้ พอสรุปล้างให้เขามันเขาก็ลงเป็นลงจากความสุดโต่งของตัวเองเป็น เขาเรียกสุดโต่งทางความคิด ก็หมายความว่าคนคิดแบบไหนคนก็เอาความคิดแบบนั้นมายึดนั่นแหละเรียกว่าสุดโต่ง คุณไม่คิดแล้วแล้วไปคุณไม่ใช่แล้วแล้วไป สุดโต่งทันที
อืม
นั่นแหละเป็นทุกกิริยาทันทีณเวลานั้น ถ้าเราพาเขาลงจากสิ่งนั้นได้ก็โอเค นั่นแหละคือ ผลงานการตรัสรู้ช่วยในรูปแบบนั้นๆ ในรูปแบบ
ใช่
นั้นๆ
เมื่อวานซืนเขาเชิญไปเป็นพิธีกรงานบวช ก็เนี่ยบวชก็คือบวชตัวบวชเองไม่ใช่บวชจากอะไร <laughs> พี่น้องที่มาร่วมก็มีส่วนมาโมทนาด้วยทั้งนั้นแต่ตัวบวชคือบวชตัวบวชเองไม่ใช่บวชจากอะไร
คำว่าบวชนี่มันแปลว่าละ
ครับ
หรือแปลว่าสละ
ครับ
ก็สละตัวสละเอง
ครับ
จบเลย ละก็ละตัวละเองก็จบเลย ถ้าคิดว่าเป็นละอะไรมันก็จะไม่จบแล้วต้องทะเลาะกันอยู่
อืม
ถ้าคิดว่าจะสละอะไรก็ยังขัดแย้งกันอยู่ยังดึงกันอยู่ยื้อยุดฉุดกันอยู่แล้วสละก็สละตัวสละเอง
ครับ อืม
นั่นแหละก็เลยจบเลย
ครับ
ถ้าคิดว่าสละอะไรยังไม่จบ
อืม
มันยังมีตัวสละที่มันจะมีตัวขัดแย้งกันอยู่ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
นั่นแหละเนื้อหาการบวช คำว่าบวชตัวบวชเองก็นี่แหละสละตัวสละเองนะละก็ละตัวละเองนะ อธิบายให้มันแตกฉาน ละก็ละตัวละเองนั่นแหละคือเรียกว่าบวชบวชตัวบวชเอง สละก็สละตัวสละเองนี่แหละ แล้วมันจะหมดจดขึ้นมา
ครับ
เป็นความหลุดพ้นขึ้นมาในตัวเอง
ครับ
ทำกลาง
ครับ
จะมีครอบครัวไม่มีครอบครัว ถ้าถ้าสละแบบโลกสละต้องสละจากครอบครัวสละจากพี่จากน้องสละจากทรัพย์สมบัติสละจากหน้าที่การงาน
ครับ
อย่างนั้นมันขัดแย้งกัน
ครับ
เออมันขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลานั่นแสดงว่ามันยังไม่ใช่ แล้วคุณจะสละกันอย่างไรแล้วมันจะไม่ขัดแย้งกันกับหน้าที่การงานไม่ขัดแย้งกับครอบครัว
ครับ
ไม่ขัดแย้งกับกิจกรรมกิจวัตรประจำวันของทุกคนที่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไร คุณก็สละตัวสละเอง ไม่ต้องคิดว่าต้องสละงาน <laughs> สละหน้าที่
ครับ
ละก็ละตัวละเองคุณไม่ต้องคิดว่าคุณต้องละจากอะไร ถ้าอย่างนี้มันตรัสรู้ ฉับพลันเลยมันจบเลย มันจะไม่ขัดแย้งกับอะไร
ได้เวทีพูดทุกวันครับวันนี้ราชภัฏเลยก็จะมาหาแล้ว
ตามนั้นแหละลูก
ครับ
มันก็ต้องแบบนี้แหละ
ครับ
ทุกที่
ครับ
นั่นแหละจัดการซะเลยทุกที่
ครับ ครับ
จะได้รู้จักว่าพระนอกรูปแบบมันเป็นยังไง
ครับ
พระจริงๆมันไม่มีรูปแบบเลย รูปแบบที่เขาเรียกรูปแบบอุปโลก
ครับ
รูปไม่ใช่รูปนามไม่ใช่นาม แบบก็ไม่ใช่ตรงแบบ สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่คือ แล้วมันจะไปใช่อะไร สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองแล้วมันจะไปใช่อะไร
ครับ
ตรงรูปเหรอตรงนามเหรอตรงแบบเหรอมัน ก็ไม่ใช่
ครับ
พระจริงๆไม่มีรูปแบบ พระจริงๆไม่ใช่แม้กระทั่งความเป็นพระเอง มันต้องกล้าผ่า มันต้องกล้าล้างต้องกล้าสลายไม่งั้นจะติดอุปโลกติดสมมุติอย่างนี้
ครับ กรอบพระกรอบโยม ก็กลายเป็นแบ่งแยกไป
มันก็อย่างนี้มันก็มันก็เลยกลายเป็นความเหลื่อมล้ำให้เห็นกันอยู่ทั้งโลกทั้งสังสารวัฏ
อืม
เกิดภพเกิดภูมิสูงขึ้นชั้นกลางชั้นล่างเหลื่อมล้ำมาอยู่อย่างนี้ก็เพราะมันติดรูปติดนาม
ครับ
ติดในตัวติดยึดในตัวยึดอุปโลกยึดอุปโลกสมมติยึดสมมติมันก็เลยเกิดภาวะกรรมนี้ขึ้นมา
ครับ
ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงเวมาเวจีมหาโลกก็แบ่งภพแบ่งภูมิกรรมก็พาแบ่งเลย
ครับ
สิ่งที่มันไม่ใช่มันกระทั่งตัวไม่ใช่เอง อย่าเอาไม่ใช่ไปไม่ใช่อะไร อย่าเอาไม่ใช่ ไปไม่ใช่อะไร
อืม เพราะใช่ไม่ใช่เราปรุงแต่งเองดั้งเดิมแท้มันไม่มีอะไร
มันไม่มีมันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง แต่เมื่อใดก็ตามทีถ้าคุณเอาไม่ใช่
อืม
ไปไม่ใช่อะไร
อืม
มันจะไปการขัดแย้งทันทีเลย
ครับ
คุณจะเริ่มเหลื่อมล้ำทันที
ครับ
ทางทิฏฐิจะเริ่มขัดแย้งทันทีทางทิฏฐิ
ครับ
ครับ ทุกอย่างมันก็มาจากคำว่าไม่เอาทั้งไม่เอาทั้งเอาใช่ครับพอไม่เอาทั้งเอาและไม่เอามันก็จะกลายเป็นไม่ยึดทั้งยึดไม่ยึดเพราะงั้นมันก็เลยไปสอดคล้องกับการว่าถึงทำให้สละตัวสละเองได้
ไม่เอาทั้งเอา
อืมอืม
ละตัวละเองได้เพราะมันมาจากไม่เอาทั้งเอาและไม่เอา
คือทุกอย่างเนี่ยทุกประโยคเนี่ยมันคืออุปโลกทั้งนั้น แต่ขอให้ประโยคล้างประโยคประโยคสลายประโยคอุปโลกสลายอุปโลกเองมันก็ไม่มี ภาวะสังสวัสดมันจะไม่เป็นสังสวัสดวนเวียน
ครับ
เดี๋ยวเราบอกว่าไหม้ขึ้นมาไหม้มันก็เป็นการอุปโลกแล้ว
ครับ
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันมันก็เป็นไหม้ที่ล้างไหม้ไหม้สลายไหม้ อุปโลกสลายอุปโลกด้วย
ครับ
อย่างเราบอกว่าไม่เอาอย่างนี้
ครับ
เอาไม่เอามันก็เป็นอุปโลกแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเขาบอกว่าไม่เอาขึ้นมาตัวไม่เอาก็เป็นอุปโลกแล้ว
ครับ
มันก็เป็นแล้ว
ครับ
ก็ต้องล้างตัวไม่เอาอีกไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองก็เรียกอุปโลกล้างอุปโลกบัญญัติล้างบัญญัติ มันก็ไม่เป็นสังสวัสดบัญญัติ
ครับ
ไม่งั้นก็จะเอาตัวไม่เอาไปไม่เอาอีกแล้ว
อืม
มันก็อันเหมือนเอาตัวไม่ใช่ไปไม่ใช่ทำไมตัวไม่ใช่ไม่ล้างตัวไม่ใช่เอง
แบบเดียวกัน ครับ
ทำไมนะไอ้ตัวไม่เอาไม่ล้างตัวไม่เอาเองปล่อยให้ตัวไม่เอามันครอบงำอยู่นั่นแหละไม่เอานั่นไม่เอานี่ไม่เอาโน่น
อืม
เรียกเอาตัวไม่เอาไปไม่เอา
อืม
ครับ
ซ้อน
ไม่ได้ซ้อน
มันก็ซ้อนไง
ซ้อน ซ้อนกัน
ไอ้ตัวไม่เอาก็ต้องล้างตัวไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไอ้ตัวไม่ใช่ก็ต้องล้างตัวไม่ใช่เอง
ครับ
ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
ครับ
เพราะเมื่อกล่าวขึ้นมาหรือดำริขึ้นมามันเป็นอุปโลกหมด
อืม
งั้น งั้นดำริก็ต้องล้างดำริเอง
ครับ
ถ้าคุณว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ต้อง
ล้างว่าไม่ใช่เองครับ
ล้างตัวไม่ใช่เอง
งั้นจะกล่าวประโยคอะไรก็ต้องล้างประโยคนั้นด้วย
อืม
เรามา
ถ้าไม่งั้นมันก็กลายเป็นสังสวัสดิทิฏฐิตลอดแล้วก็กลายเป็นอะไรตามมาอีกมากมาย
งั้นจะยึด งั้นจะเอาประโยคนั้นไปยึด
อืมไม่พูดสักจะดีกว่านะ
พูดล้างนะพูดล้าง
พูดพูดได้แต่
พูดล้างพูดล้าง
ครับ
ขอให้เป็นคำพูดที่ล้างคำพูด
ใช่ครับ
ถ้าไม่งั้นก็อย่างนั้นแหละ
พูดล้าง
ถ้าถ้าไม่ล้าง
เดี๋ยว
ได้
ไป
พอพูดเสร็จแล้วมันก็เลยมีแง่มุมเยอะเลยถ้ามันไม่ล้าง
ได้ พูดล้างพูดล้างได้ พูดล้าง
พูดไปแล้วไม่ล้างอ่ะ
ครับ
พูดแล้วไม่ล้างคาอยู่
คาทั้งตัวเองคาทั้งคนอื่นเขา
ใช่
มันเป็นอย่างนี้ไง
รกไปหมดเลย
คาแง่เดียว
มันก็มันเป็นสังสวัสดิทิฏฐิเนี่ยก่อน
หาบัณฑิต
ครับ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นสังสวัสดิในรูปแบบต่างๆที่ทิฏฐิมันตีตาให้ทิฏฐิมันประทับตาให้ต้องงั้นต้องงี้ต้องงี้ต้องงั้นไอ้ต้องไม่ล้างตัวต้อง
ใช่ อืม
ต้องไปเรื่อยๆ
คา
ครับ
คา
เต็มไปหมดเลย
ต้องตั้งต้องตั้งไป
เออตั้งไม่ล้างตัวตั้งเองอะตั้งก็ประทับตาไปเรื่อย
ครับ
แน่นไปเรื่อย ยึดเรื่อย
คนที่ไม่เคยฟังแบบนี้คิดไม่ออกนะไปไม่เป็น
คือคิดคิดไม่ออกหรอก
ครับ
แต่ถ้าฟังแล้วจบตามได้
เออฟังแล้วจบตามได้
ครับ
ใช่ครับ
ฟังแล้วไปคิด
คน คนวันทีมอาหม่อมมาไม่รู้มีพิษหรือไม่มีพิษหรอกเรา
หัวแตกเลย
ครับ
ล้างด้วยเนื้อหาธรรมเรียบร้อยไปด้วยกัน
อ่า
ประมาณนั้น
ครับ
นั้นถ้าไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อ่ะ
ล้างหมด
ตัวไหม้ล้างตัวไหม้
ครับ
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ตัวไม่เอาก็ล้างตัวไม่เอา ไม่เอาทั้งตัวเอาไม่เอาทั้งตัวไม่เอา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เมื่อกล่าวรวมๆกันแล้วก็คือไม่เอาทั้งเอาทั้ง
อืม
ก็ไม่เอาทั้งตัวเอาไม่เอาทั้งตัวไม่เอา
อืม
ไม่เอาทั้งตัวเอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเมื่อกล่าวรวมๆกันแล้วก็คือไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา เป็นประโยคที่ล้างประโยคเองประโยคที่สลายประโยคเอง เป็นประโยคที่ตรัสรู้กันในประโยคนั้นเองเลย
ครับ
เป็นประโยคที่เบ็ดเสร็จกันในประโยคนั้นเองเลยจบในประโยค นี่แหละที่เรียกว่าประโยคเดียวจบกันในประโยคเดียว เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปดูไม่มีมันไม่มีอยู่ในตำราหรอกถ้าเขียนตำราได้ก็บ้าเต็มที
เรา
เออ
แต่ระบีก็ว่ายาวยิ่งตำราก็ยิ่ง
คุยกัน
อรหันต์ทั้งหลายก็สื่อกันด้วยวาจา
ครับคือวาจา
ครับ
มหาบารมีก็สื่อกันด้วยวาจา ไม่มีร่องรอย มีร่องรอยไม่ได้มันก็ไปจับต้องในร่องรอย
ยึดเลยครับ
ยึดตำลงยึดตำรา หนาไปหน้าเรื่อย ยึดตัวเห็น
ครับ
แล้วเอาตัวเห็นไปยึดสิ่งถูกเห็น
มีต่อไปเรื่อย
ยึดตัวรู้แล้วก็เอาตัวรู้ไปยึดสิ่งถูกรู้
ครับ
มันมันกี่ต่อของความยึดติด
ครับ
ต่อไปเรื่อยยาว
เห็นไหม
ครับ
นั้นเขาจะไม่ไม่ทำ
ครับ
ก็ใช้ คำพูดใช้วาจา
ให้คำพูดล้างคำพูด
อะไร
เหมือนท่านนิวัฒน์กัลยาณวงศ์หลานขมอมศรีอันนั้นศึกษามาแพทเทิร์นใหญ่และต้องแบบนี้ พอมาอาหม่อมอาหม่อมวัยวัฒน์นี่ไม่ครับ ฟังแล้วจบตามนั้นความต่างครับ
ครับ
ระหว่างยึดไม่ยึดอ่ะต่างอันนี้สาธุสาธุตรงที่สุดแล้วอันนั้นเราต้อง
ครับ
ต้องแบบนี้
คุยกันเยอะครับ จนได้ขอขมากรรม คนคนที่มากับคุณแม่วันศรีแล้วจะหนีนะครับ
อืม ธรรมดาก็ยังเด็กๆอยู่
ศึกษามาเยอะต้องแบบนี้แบบนี้ เนี่ยของท่านพ่อถึงนอกตำราครับถ้ามีตำราเนี่ยคนก็ไหว้ไม่กระทั่งตัวตำรา
ยึดหมดนะยึดหมดเลยยึดตำรา
ยึดเลย
ไม่ได้
ครับ ตำราล้างตำรา
อย่างนั้นมันจะตีกลับ
ครับครับ
มาหาผู้สร้างด้วย
ครับ
<laughs>